เป็นป้ายนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้านะ ดูแล้วไปได้หลายทางอยู่นะครับเดี๋ยวเราอยู่ดูชั้นสองกันแล้วกันครับ ทราบมานะครับ ในส่วนของอาหารนั้นเดี๋ยวจะ ลำบากนะครับ เดินไกลแล้วก็มุมเล็กๆให้เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ น่าสนุกเลยครับ ก็จะ ทางเป็นโขดหิน แล้วก็มีศาลาต่างๆให้พักน่าจะเป็นในหัว ปลานะครับ นี่ก็จะ ดู ขอเก็บภาพ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดิบชื้นเลยนะครับ ค่อนข้างจะเป็นชั้นห้านะครับ ก็จะมี มาถ่ายรูปแป๊บ เลยนะครับ เมื่อกี้ลองเช็คดูนะครับ ไม่มีสัญญาณ อีกอย่างหนึ่งคือก็รีบมานะครับอ่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ แล้วก็ โอเคชั้นหก นะครับ จากชั้นห้าก็จะมีในส่วนของ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไป โอ้แผนกล้องสูงยะต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าติดกับ หินใหญ่และน้ำเจ็ดนะครับ ทางขวาด้วยนะครับ เราเนี่ยเดินผิดมาเองนะฮะ นี่ครับป่านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นแปดและชั้นเก้ากันครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเล็กๆระหว่างเจ็ดไปแปดนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรใช่ไหมผมอ่านไม่ช่วยชันนะครับ ถึงชั้นสุดท้ายนะครับ เพื่อ หรือ น้ำตกเก้าชั้นสูงเลยนะครับนี่ นะครับ แล้วก็จะมีหมายเลขเก้าด้วยชั้นหรือเก้าโจนนะครับ ก็ให้เวลาโดยประมาณ นะครับ ก็มีค่า ครับ สวัสดีครับ สวัสดีกันช่วงสายๆกับ Bally Ferio RS Channel ครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่น้ำตกเก้าชั้นวงเล็บเก้าโจดนะครับ ก็จะมีระยะทางอยู่ประมาณ หนึ่งกิโลได้ครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของ ตัวเป็นป้ายนะครับ ชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดชั้นเก้านะครับ ก็นี่ครับโดยรวม หนึ่งจุดห้า กิโลครับ ก็มีค่าเข้านะครับ ยี่สิบบาทนะฮะ ก็เดี๋ยวเราเดินไปดูครับ น่าจะมีน้ำค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับผม ครับผมเราจากสอบถามเจ้าหน้าที่นิดหน่อยนะครับ ก็จะมีในส่วนของฝั่งซ้ายนะฮะที่จะเป็นชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะ อยู่ตรงนี้นะฮะนี่ มีป้ายบอกนะครับ มีจุดเสี่ยงอันตรายน้ำลึก ตรงนี้ก็ใกล้ๆก็จะมีจุด ที่เช่าห่วงยางด้วยนะครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปสักแป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ก็ชมบรรยากาศไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะถ่าย รูปเก็บไว้แล้วก็จะไปลงเพจด้วยนะครับ ยังไงก็ติดตามเพจได้นะฮะ ก็เป็น Tell Story นะครับ ก็เพิ่งสร้างได้ไม่กี่วันเองครับ เดี๋ยวจะลง รูปไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ระวังลื่นนะครับ น้ำตกเก้าชั้นนะฮะ ก็ ดูแล้วไปได้หลายทางอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเป็นช็อตๆไปเรื่อยๆนะครับผม นะจะได้ไม่ยาวด้วยนะครับก็ในส่วนของชั้นสองนะฮะแต่เราอยู่ดูชั้นสองกันแล้วกันครับ อันนี้ถังขยะ ให้ทิ้งด้วยนะครับแต่ที่ รับทราบมานะครับในส่วนของอาหารเนาะก็จะซื้อมาทานได้ นะครับก็จะขึ้นได้ถึงประมาณชั้นสามนะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวจะ ลำบากนะครับเดินไกลแล้วก็ การทิ้งขยะด้วยนะครับแล้วก็จะมี มุมเล็กๆให้เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ ส่วนตรงข้างหน้าก็จะเป็น ชั้นหนึ่ง นะครับ ก็โชคดีหน่อยนะครับเมื่อกี้ก็ ฝนโปรยปลายค่อนข้างแรงครับตอนนี้ก็เริ่มเบาแล้วครับเราก็เลย มาถ่ายรูปมันกันได้นะครับ จริงจะตัดใจแล้วแหละแต่ก็ เห็น ฟ้าเป็นใจนะครับนี่ตรงนี้ก็มีเด็กน้องๆ เล่นสไลเดอร์ด้วยนะครับ ก็ น่าสนุกเลยครับ แล้วก็จะมีในส่วนของน่าจะเป็นชั้น ถัดไปนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะครับดูว่าถ้า พื้นไม่ลื่นก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาสู่ทางหลักที่ขึ้นไปชั้นข้างบนแล้วนะครับ ก็จะ ทางเป็นโขดหิน แล้วก็มีตะไคร่น้ำด้วยนะครับ ก็ระวังลื่นเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็มีศาลาต่างๆให้พักได้ ตรงนี้ก็จะเป็นในหัว น้ำตกตรงเมื่อกี้นะฮะยังไม่ได้เข้าไปดูแต่ว่าจะเดินขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะครับผม และแล้วเราก็มาถึงชั้นที่สามนะครับ ก็ห่างจากตัวชั้นสองประมาณสามร้อยแปดสิบเมตรครับ แต่ว่าขออภัยด้วยฮะลืม จับเวลานะครับ นี่ก็จะ ดูสวยงามนะครับ มีสองตอน นะครับ เนาะ ดูดีเลย ขอเก็บภาพแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเก็บด้านบนด้วย ว้ายไม่ติดไม่ติดไม่ติดอ่ะไม่เป็นไรครับไป เราเดินไปต่อกันชั้นสี่ครับ ทางก็จะค่อนข้างที่จะยากหน่อยนะครับก็ยังไงก็ สวมใส่ผ้าใบเป็นดีที่สุดนะครับ เพราะว่าทางนี้ไม่ได้ห้ามนะฮะแต่ว่า บางที่บาง จุดเขาจะ ให้เฉพาะรองเท้าผ้าใบนะครับอย่างพวกถ้ำต่างๆนะครับมันก็จะเป็นหิน ที่ค่อนข้างคมนะครับ ซึ่ง ก็ขาจะพลิกได้นะฮะก็เลย ต้องมีการให้ ใส่ผ้าใบนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเอ็ดนะครับ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นวันเข้าพรรษาครับก็ตอนแรกเจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าคนน่าจะเยอะ แต่ด้วยอากาศนะครับฝนตกปรอยๆนะครับ ก็ทำให้ หลายๆท่านเลือกที่จะ ยังไม่มานะครับ แต่ส่วนเราก็ตอนแรกก็จะไม่มานะครับเพราะว่า ว่าจะไปถ้ำจอมพลนะครับก็จะต่อจากคลิปนี้เลยนะครับ ยังไงก็ติดตามกันด้วยครับเออ ตอนนี้ก็ โอ้มีหลาย ที่เป็นโขดหินนั่งเล่นเล่นน้ำได้นะครับแต่ก็จะไกลนิดนึงนะฮะ แล้วก็มีป้ายนะครับ จุดสิ้นสุดการนำอาหารขึ้นไปนะครับ ทางก็จะเริ่มเป็นป่าๆแล้วนะครับอากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันชั้นสี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นระหว่างทางชั้นสามไปสี่นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของป่าไผ่ นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะดิบชื้นเลยนะครับ ค่อนข้างเงียบสงบดีนะครับ ตอนนี้ก็จะมีได้ยินเสียง แม่น้ำอยู่ข้างๆด้วยนะครับ นี่ก็จะตะไคร่ดูค่อนข้างเยอะเลยครับ เขียวชอุ่มเลยนะครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ มีป้ายบอกเนี่ยครับ slippery นะครับ ก็ระวังลื่นนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นชั้นสี่นะครับ อีกสองร้อยห้าสิบเมตรจะเป็นชั้นห้านะครับ ก็จะมี ป้ายชั้นสี่กับเลขสี่ด้วยนะครับ แล้วก็มีจุดนั่งพักนะฮะ เช่นเคยครับ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากที่เราถ่ายรูปเสร็จนะครับ เราก็จะมาเจอกันในส่วนของ ทางชันเลยนะครับ ก็ ตรงนี้ก็แจ้ง ด้วยนะครับ เมื่อกี้ลองเช็คดูนะครับ ไม่มีสัญญาณมือถือนะครับ ของผมเป็น True นะครับ ก็จะค่อยๆทยอยเดินขึ้นไปนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหมือนกันนะฮะ ใช้แรงหอบแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือ ควร พกน้ำมาด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ลืมลืมจอดรถแล้วรีบมานะครับ ตรงนี้เป็นชั้นห้านะครับ และอีกหนึ่งร้อยสามสิบเมตรจะเป็นชั้นหกนะครับ ดีนะครับที่เรา ตาไวนะฮะ ก็จะอยู่ข้างหน้านะครับ แต่ก็เดี๋ยวเดี๋ยว จะเดินไปดูสักนิดนึงครับ มัวเดินอย่างเดียวครับ ตอนนี้อยากไปชั้นเก้าแล้ว นี่ครับก็จะมีป้ายชั้นห้านะครับ แล้วก็ โอ้โห จะเป็นเหมือนหาดเล็กๆเลยนะครับตรงนี้ โอเคเราได้พักเหนื่อยกันด้วยครับ ระหว่างที่ทางขึ้นนะครับชั้นหก นะครับจากชั้นห้าก็จะมีในส่วนของ ม้านั่งไม้ด้วยนะครับก็สามารถ นั่งพักได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไป หก เจ็ด แปด เก้านะครับแล้วก็เป็นอันเสร็จภารกิจนะครับนี่ไปไปกันต่อครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่หกนะครับ นี่ผม โอ้แผนกล้องสูงยะต้องขออภัยด้วยนะครับถ้าบางจุด มันเห็นไม่ชัดเจนฮะพอดี เป็นของคอนะอ่ะต่อนะครับเป็นจุดที่หกนะครับตัวติดกับ หินใหญ่และหน้าผาเลยนะครับตรงนู้นอาจจะเป็นเจ็ดมั้งครับนี่ ก็ มีความอลังการสวยงามนะครับธรรมชาติของเรา นะครับ มีอุโมงค์ข้างล่างด้วยนะครับเดี๋ยว กล้องมันซูมไม่ได้นะครับ แต่สวยเลยครับ อีกหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับถึงชั้นเจ็ดนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นเจ็ดแล้วนะครับ ทำไมทางมันดู โหดร้ายสำหรับเราซึ่งก็ เป็นทางดินนะคะแต่ว่า มันจะมีทางขวาด้วยนะครับเราเนี่ยเดินผิดมาเองนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไป ไปถ่ายรูปชั้นเจ็ดกันครับนู่นไกลๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาลงมาด้านล่างแล้วนะครับก็มีความลาดชันค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่ แต่น้ำก็จะสีขุ่นๆนะครับเป็นน้ำฝนด้วยนะครับแล้วก็เป็น มันไม่ใช่น้ำหลากไม่ใช่น้ำป่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นแปดและชั้นเก้ากันครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ อีกไม่ไกลครับผม ตรงนี้ก็เป็นจุดเล็กๆระหว่างเจ็ดไปแปดนะครับ ซึ่งก็มีความสวยงามสมบูรณ์นะครับทางเดินก็ยังเป็นทาง แบบ มีโขดหินกับทางดินเช่นเคยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นชั้นแปดแล้วนะครับก็บอกว่า อีกประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเมตรใช่ไหมผมอ่านไม่ช่วยชัดเลยนะครับถึงชั้นสุดท้ายชั้นเก้าครับไป เดี๋ยวเราไปถ่ายกันชั้นแปด ด้วยนะครับเราจะได้เก็บ ภาพทุกชั้นนะครับเพื่อ ความทรงจำนะครับเพื่อท่านผู้ชม นะครับ จะได้ทราบว่าอ๋อเป็นอย่างไรบ้างนะฮะตอนนี้ก็เป็นชั้นแปดนะครับจริงๆถ้า น้ำเยอะเนาะแล้วก็นั่นเล่นทำสไลเดอร์ได้เลยนะครับเนี่ย ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับชั้นที่เก้านะครับน้ำตกเก้าโจนหรือ น้ำตกเก้าชั้นนะครับ ก็จะมี วัยรุ่นเล่นน้ำกันด้วยนะครับก็ ค่อนข้างสูงเลยนะครับนี่ นะครับแล้วก็จะมีหมายเลขเก้าด้วยนะครับ โอเคเรามาถึงแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บภาพนะครับแล้วก็มาสรุป กันนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับน้ำตกเก้าชั้นหรือเก้าโจนนะครับ ก็ ระยะทาง หนึ่งจุดห้า กิโลครับไปแล้วก็ หนึ่งจุดห้า กิโลกลับนะครับ ก็ใช้เวลาโดยประมาณ รอบละ สามสิบสองถึงสามสิบสาม นาทีนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับไม่ไม่ได้ เป๊ะมากนะครับ ก็มีค่าเข้านะครับ ยี่สิบ บาทนะครับ ค่าธรรมเนียม